สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ จะเป็นการ ตำซุปมะหมี่ซุปบักมี่เออซุปขนุนด้วยจ้ะพี่น้อง
ซุปบักมี่เออ
ถ้าพูดถ้าพูดแบบเพราะๆภาษาบ้านๆนะคะ ซุปขนุนค่ะ อันดับแรกนะคะ อันดับแรกเลยจ้ะเด้อการทำก็ต้องเป็นแบบนี้แหละค่ะต้มให้มันสุกมันเปื่อยก่อนเด้อจ้ะเด้ออันดับสองเฮาก็จะมาตำแบบนี้นะคะ พอตำเสร็จนะคะ เราก็ต้องดูคนตำด้วยค่ะ
คนตำด้วยค่ะ
คนตำงามป่ะพี่น้อง สวยไหมคะ
งามค่ะ
นี่นะคะ คนตำนะคะ คนทำนะคะ แม่ครัวนะคะ แม่ครัว ตำเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาใส่ตรงนี้นะคะ เสร็จ
ไปคุณเฒ่า
อุ้ยข้างหลังมันหยัง ได้ค่ะเด้อ ตอนต่อไปนะคะอู้อันนี้ก็คือจะตำเพื่อนะคะ หลักแล้วตอนต่อไปเราก็มาแบบนี้นะจ๊ะโคเลโคเลเด้อจ้ะ
โคเลโคเล
โคเลโคเลคนๆให้เข้ากันนะจ๊ะ <laughs> นี่นะคะเด้อพี่น้องเด้อ ของแสบอาหารพื้นบ้านของอีสานเด้อจ้า อีสานแสบเด้อจ้างานนี้มื้อนี้นะคะเด้อใส่ทุกอย่างที่มีนะคะ ใส่ให้แสบเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็มีป่น นะคะป่นเด้อจ้าเด้อแนวกินแนวแสบเด้อค่ะ ของแสบของอยากพี่น้อง ผู้ใดอยากผู้ใดมักเด้อค่ะ
ไม่รู้นะ
เอาแบบนี้นะคะป่นนะคะป่นแซ่บแซ่บพี่น้องนี่แนวนี้ นี่นะคะลักแล้วก็สิบ่ทอซุปมะหมี่ดอกค่ะ นี่ค่ะ ซุปขนุนนะคะ พี่น้อง อยากให้ดูหน้าคนทำนะคะ คุณแม่สวยสวยเด้อ <laughs> หันหน้านี้ค่ะพี่น้อง อุปกรณ์การทำนะคะ เราก็มีผักแบบนี้ด้วยนะคะ พี่น้องนี่นะคะ เป็นครัวครัวบ้านๆของเราเด้อพี่น้องเด้อครัวบ้านๆจากครัวบ้านๆแบบนี้นะคะการทำบุญของเรานะคะ จะย่อมมีอุปกรณ์หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ พี่น้อง หลักแล้วอยากให้เบิ่งแนวอยู่แนวกินนี่แหละจ้าพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ แม่นล่ะค่ะนี่ค่ะตำแบบแซ่บๆล่ะค่ะ พี่น้อง เพราะ นี่คือการทำบุญนะคะ เราก็ต้องมีทุกอย่างแล้วมื้ออื่นสิตำบักหุ่งสู่สู่อันสู่กินเด้อพี่น้องเด้อ เออว่ามื้ออื่นดอกอีกจักหน่อยนี่แหละ โอ
น้ำยาข้าวปุ้น
้ นี่นะคะอีกอีกอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้อง น้ำยาขนมจีนเด้อค่ะเด้อ พี่น้องอยากให้เบิ่งบ่ว่าน้ำยาขนมจีนนี่เขาเอิ้นน้ำยาหยัง อันนี้น้ำยาลาวแม่นบ่เธอ
กะทิเผา
โอ้น้ำยากะทินะคะ พี่น้องปลากะทิค่ะปลาช่อนเด้อค่ะเด้อปลาช่อนตัวใหญ่ๆนะคะ พี่น้อง แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บๆเลยจ้าเด้อ เนี่ยค่ะ ของแซ่บพื้นบ้านเฮาเด้อจ้าพี่น้อง ผู้ใดผู้ใดอยากผู้ใดสนใจเด้อค่ะ เชิญได้นะคะ ที่บ้านนะคะ บ้านหนองแสนนะคะ บ้านคุณครูรัตน์นะคะ อารัตน์ คุณครูรัตน์นะคะ
รัตนา
รัตนานะคะ ประกอบนันนะคะ พี่น้อง ดีเด้อจ้าเด้อเสียบๆทั้งนั้นเลยค่ะเด้อแต่ว่าสำหรับแอดนะคะสำหรับยายหลานชาแนลนะคะ ชอบอันนี้แหละค่ะ มักแบบตำตัวตัวนี่สวัสดีครับผู้เรน
ตำรวจลูกอาน้อย
โอ้นี่ที่
อาแตนนี่ละ
โอ้ที่ที่ที่ลงนี่นะปฏิโตบักหลาขึ้นหนักรอคือเพื่อคือป่าแต่ว่า
แม่น รอ เบิด
เอา
รอก็พอ
เฮ้ยเอาเจ้าก็เลยเนาะ ไอ้มันรอทางพี่ล่ะถึกแล้วเนาะ ปาดเถอะ มาฮอดตะเหิงแล้วนี่
เมื่อคืนนี่
ที่ มีไปล่ะ มีไป
บ่
เออดีแล้วล่ะหลาน
ก็สิมีแล้วล่ะแต่ว่าหังเขาบ่ทันได้อันนั้น
จะเฝ้ามีหลาย จะเฝ้ามีหลายล่ะ
อืม
อยู่อันหาเงินให้อีพ่ออีแม่ก่อน
ไปเรื่อยๆก่อนไปเรื่อยๆก่อน
หาเงินให้ย่าใส่ก่อนลูก เด้อ นี่เด้อค่ะเด้อพี่น้องอันบ่อยากออกจากคกดอกค่ะ
อืม
เออ แซ่บๆเด้อจ้าพี่น้องแซ่บๆแบบนี้เด้อค่ะเด้อใครสนใจนะคะ สั่งได้เด้อ ฟังกับบ่ได้หรอกว่ามันอยู่ไกล <laughs> มันสิบูดก่อนพี่น้อง พี่น้องเลย สำหรับแอดนะคะสำหรับแอดนะคะ ก็มาเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ของงานนี้มาร่วมงานนะคะ ช่วย การช่วยงานนะคะ เอาสวัสดีค่ะมาเด้อเบิ่งเบิ่ง นี่เด้อค่ะ พี่น้อง เจ้าภาพใหญ่คนหนึ่งนะคะ เจ้าภาพหลักด้วยนะคะ พี่น้อง <laughs> หลายคนเด้อจ้าเด้อพี่น้องหลายคนอยู่เจ้าภาพหลัก
พี่ไข่แน่แม่พี่ไข่มันสุกไหม
นี่ค่ะ
จ้า
ดังดีดีเด้ น้ำเรื่องพี่น้อง
อย่างนี้
นะเอามาใส่สูง ให้เบิ่งว่าอุปกรณ์การทำ นะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ การทำซุปมะหมี่นะคะ
เดี๋ยวเบิ่งปลาโนกโลด
ก็
ให้นางมาตำสู่บักหมี่เนี่ย
อยากให้เบิ่งเพียงเท่านี้เด้อจ้าพี่น้องเด้อเดี๋ยวบัตรสุดท้ายเด้อค่ะคนเรียบร้อยเบ็ดเสร็จเรียบร้อยก็จะให้เบิ่งอีกสักรอบหนึ่งเด้อค่ะเด้
ใส่ถือคนค่ะ
อ เฮ้ยเนาะ สันใหญ่ๆซะแล้วเนาะ อุปกรณ์การทำของเรานะคะ ครบเซต มีทุกอย่างทุกแนวเด้อพี่น้องเด้อ เอาใส่เลยจ้ะ
ใส่ชูรสจ้ะ
อ๋อเอาเอานิดนึงกันเอาออกสิออกให้ <laughs> ใส่ชู เอาเอานำรถ ใส่หลายเสียบหลายอยู่นะเพิ่นว่า นี่นะคะเด้อ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ให้การกดไลค์กดแชร์กดติดตามของแอดด้วยนะคะยายหลานชาแนลขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะให้แต่มีความสุขทุกคนทุกคนเด้อจ้าเด้อเงินไหลกองทองไหลเข้านะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะ